ได้เวลาของบันเทิงต่างประเทศกันแล้วนะคะ วันนี้ขอเอาใจสาวกเจมส์บอนด์ค่ะ กับรถคู่ใจภาคล่าสุด ส่วนนางเอกคนไหนนะคะ เป็นนักแสดงที่มีมูลค่ามากที่สุดเนี่ยเดี๋ยวได้รู้กันค่ะ แต่ว่าก่อนอื่นเราไปดูสุดยอดหนุ่มเซ็กซี่ที่สุดในโลกเนี่ยเป็นใครสาวๆไปดูกันเลยค่ะ
นักเตะแข้งทองวัย 40 ปี เดวิด เบคแฮม ขึ้นแท่นผู้ชายที่เซ็กซี่ที่สุดแห่งปี จากการจัดอันดับของนิตยสาร People ค่ะ โดยเดวิดที่ยิ้มแก้มปริกับตำแหน่งนี้ก็รับรางวัลอยู่ที่อังกฤษบ้านเกิด แต่เผยความรู้สึกผ่านวิดีโอลิงก์ให้ชมกันสดๆ ทางรายการ Jimmy Kimmel Live ของสหรัฐอเมริกา โดยคุณพ่อลูกสี่ก็พูดติดตลกว่า นี่เป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุดในอาชีพการทำงานของเขาเลยทีเดียวค่ะ มาถึงความสำเร็จของนางเอกหนังสุดฮอตเจนนิเฟอร์ ลอเรนซ์กับการขึ้นแท่นนักแสดงหนังที่มีมูลค่ามากที่สุดประจำปี 2015 จากการจัดอันดับของเว็บไซต์บันเทิง Vulture.com ที่พิจารณาจากรายได้หนัง เสียงตอบรับจากนักวิจารณ์ ไปจนถึงความสนใจของคนในโลกโซเชียล โดยสาวเจลอมาแรงแซงหน้าพระเอกดังๆ อย่างโรเบิร์ต ดาวนีย์จูเนียร์ ลีโอนาร์โด ดิคาปริโอ และแบรดลีย์ คูเปอร์ที่ตามมาในอันดับ 2-4 ตามลำดับค่ะขณะที่พระเอกหนังไดโนเสาร์คริสแพรตก็มาแรงมากในปีนี้ ถึงขนาดกระโดดจากอันดับที่ 57 ในปีที่แล้วโผล่มาขึ้นอันดับ 11 ในปีนี้ แต่ที่เซอร์ไพรส์สุดๆ คือคู่รักซุปตาร์แบรดพิตต์กับแองเจลิน่าโจลีที่ร่วงจากอันดับท็อป 10 ไปเลยทั้งคู่ค่ะ ปิดท้ายด้วยพาหนะคู่ใจของสายลับ 007 ในหนังเจมส์บอนด์ภาคล่าสุด Spectre ที่ถูกนำมาจัดแสดงให้ชมกันเป็นครั้งแรก ในพิพิธภัณฑ์หนังกรุงลอนดอนประเทศอังกฤษโดยผู้ก่อตั้งพิพิธภัณฑ์เผยว่านี่เป็นครั้งแรกที่มีนิทรรศการจัดแสดงสิ่งของของหนังที่กำลังเปิดฉายอยู่ แน่นอนว่ารถที่เป็นไฮไลท์นะคะ คงหนีไม่พ้น Aston Martin DB10 ซึ่งออกแบบเพื่อใช้ในหนังโดยเฉพาะ แล้วก็มีเพียงแค่ 10 คันในโลกด้วยค่ะ นิทรรศการ Bond in Motion The Cars of Spectre จัดแสดงที่พิพิธภัณฑ์หนังกรุงลอนดอนตั้งแต่วันที่ 18 พฤศจิกายนที่ผ่านมาค่ะ
ส่วน